เร็วๆเพิ่นจะออก
สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ
เป็นเงินติดต่อมาได้ไปต่อ
มื้อนี้มาในสุด
อันนี้ตัวอะไร
อันมันแข่หรือไดโนเสาร์นี่
เอาอะไร เหรอ
แข่แม่นบ่
แม่ เดี๋ยวเราไปซื้อ
เสียเขา
แข่แดงแข่แดง
เอาเดิน เดิน ยัง
หน่อยๆหาหยังน้อ
นี่แก้ว
แก้วยัง
แก้วขีด
แก้ว
พ่ออาชิตะเมืองชุมแพ
พ่อสิตาชุมแพ
ร่วมเดินทาง
เฮ้ย ตั้ง
แล้วสิมาย่างนำก้นเฮ็ดอิหยังก่อน
เอา
ฮันนี่เอาเดี๋ยวก่อน
เอาหยัง กาแฟโอวัลติน
น้ำเต้าหู้ อะไรอีกหน่อยอ่ะ
คือบ่ซื้ออยู่ร้านเขาขายอยู่ปาท่องโก๋น้ำเต้าหู้เห็นบ่
นี่บ่
มีทางออกไปนี่
ชื่อจ้ะ
มันจั่ง รสชาติ ของแท้แหน่
นี่หยังแม่
เขาให้ติดคอนำมันมักโซ่อิหยังแต่นมนี่นั่น
โอ้ยเสือกับงานเฟ้นแล้ว
แขเขาเซเว่นพี่น้อง
แม่
น้องเพลงแขบ่จ้ะ เอาไปเฮ็ดอิหยังดีน้ำมัน เอาไปปั้น
นี่เด้ออันเทปใส่มันนั่นซื้อไปแล้วบ่
มันเปื้อนมือมันหยัง
เออ ปากกาคือบ่ซื้อไว้แหน่มันบ่มีใช้เขียนน่ะ
ปากกามีหลายอยู่แต่มันหาบ่เห็น
นั่นล่ะมันบ่เห็นนั่นล่ะจั่งซื้อ
ซื้อเบิ่งก่อนนะ
เอาไปปั่นมั่ว
เอาไปปั้นนี่ล่ะ อันอีหน่วยมันบาง ปั้นไป มันย่น
การขยายมือให้ เฮา บ่ปวดมือมันจะคือกิน
อิง เอาพี่
อันตัวดำบ่
เออคือได้ล่ะ
ไปไหนน้องลอยสูงสูงน่าจะด้วย ตามหา
บ่ได้ให้ดอกมันคันบ่ลองแล้วสิซื้อได้จั่งใด
ต้องให้ลองอยู่ดอก ซั้นเขาสิมีกระจกไว้บ่นะลองส่องเบิ่ง
เขาถามไปโรงเรียนแล้วได้หน่อย
เด็กน้อยตื่นไปโรงเรียนแล้วทั้งพี่บ่ทันพากันนอนอยู่ คงจะมาฮอด ก็คือว่า อุ้งอิง
อันใดใส่บัตร
อันนั้นซื้ออันนั้นไปใส่อันนั้นบ่ถ้วยบ่ นี่ถ้วยน้อยน้อยนี่
สวย
ใส่กับข้าวบ่ใส่น้ำจิ้มนี่น้อยน้อยนี่
เอาที่ละนั่นก็คือเอาที่ละนั่น
เบอร์น้อยนี่ เห็นบ่
ย่างไปลงเข้า ไปแบบนี้
หัตถกรรม
เอาไปให้
หัดปั้น
พี่ไปออกนอก
ซื้ออันนั้นไป ซื้อหยังซื้อน้ำบ่ น้ำอยู่
พอเย็นอยู่
ห้องมีอยู่ตั่ว
เอาที่หนึ่ง
เอ้าฉันไม่ไปสิ เอาอย่างนี้บ่ เรียนดีกับ
เอาหยังอีก หาหยังอีก น้ำผลไม้บ่
โอ้กินแล้วบ่ กินอิ่มแฮงเลย ฝากแหน่ มีบริการฝากบ่ แต่เพียงลำ หมาหน้าเหรอ
อิหยังถุงขยะบ่
ธูปเรายังมีหลายบ่
ซื้อไปว่างหั้นเองมันสิเบิดเร็วอยู่บ่
หลายไปไหน
ว้ามันจุดซุมื้อเดะ
โอ๊ย ผ่านเซเว่นซุมื้อค่อยซื้อก็ได้ดอก
แต่บัดเวลาแล่นหาก็บ่เจอ หาเซเว่นก็บ่เจอ
แต่ก็เพียงละเมอ ลำพัง คอยแต่คืนแต่วันอายจะ บินข้ามฟ้ากลับมา สัญญา
อันนี้มัน
กับตา สัญญาสิไม่บินคืนกับเต่า
เนี่ยติดเชื้อ เมื่อย
เมื่อยบ่
เมื่อยก็ไป ไปนอนพักผ่อน แจ้งแล้ว
อ้าวก็แข็งไว้
อันคือ มันคือตัว
เพียงพาดไป
แจ้งแล้วบรรยากาศ แนมออกไปข้างนอกเห็นแสงแล้วครับ
แสงตะเวนจ้า น้องอยู่ที่กัน น้ำตาลูกน้อง นับเมื่อไม่สุดเหงา หาพ่อบ่คือเก่าแล้ว ไอ้พวกเรามา ทิ้งเด็กนา ให้หมู่บ้านเรา
แจ้งแล้วครับ พ่ออาชิตะ ผู้ร่วมเดินทาง อยู่ที่เซเว่น อำเภอหนองหงส์ครับ เซเว่นหนองหงส์
นอนเนาะนอนเนาะ นอนเนาะ
อืมเสียงสอง
เอาพ่อเอาเลยไปสั่นไปใช้
เอาข้าวเหนียวจักห่อ
ดี
เอา สี่ห่อบ่
สี่ห้าหกเจ็ดห่อเอาไปโลด
อืมห้าหกเจ็ดห่อห้าหกเจ็ดห่อห้าหก
แปดห่อ
แปดห่อ 10ห่อ
ไก่นำจัก
แปดเก้าสิบ
เอาหนังหาเอาหนังมานำหนังทอด น่องนำ
ไปเพื่อเด็กน้อยมื้อนั้นนำ
ค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้ เขาบ่ตื่นมากินง่ายดอก
อ๋อ เคยแต่เหลือ
หือ
เคยแต่เหลือมันบ่ได้นอนเด้มันทันได้นอนเลยน่ะ
เด้อ
มันบ่อันนี้ง่ายดอกบ่ายๆพุ่นล่ะ
สี่
กินข้าวอาบน้ำ
ผู้ขาอาบแล้วน้ำ
ที่ไม่ออก
คือเขาอาบน้ำ
ดูเลยดูเลย
อาบน้ำกินข้าว
ซื้อตรง
มันต้องเป็นจั่งซี้ มันต้องอยู่จั่งซี้
มันโป๊กทางยางเนี่ย มันเห็นทางยาง
ตอนนั้นน่ะพากันมานอนอยู่อันนี้
ตอนไหน
นี่แหละ
ตอนไหน
ตอนที่ว่าเขายกเลิก
อ๋อแต่ก่อนที่เขายกเลิกอยู่แถวนี้แม่นบ่ที่ฝนตก
ไปอยู่นี่เออไปอยู่
นี่เดี๋ยวหนังเอาจากเอาหนังเพิ่นขายแบบใดหนัง
ถุง20 บาท
ถุงละ20บ่ครับ
เอาสามถุงจ้ะ
บ้านหลังบักใหญ่
อันนี้นำเด้อ
ข้าวเหนียวนำครับ
เดินทางลงเยอะเยอะ
เป็นตากรอบเนาะ
เยอะ
มันเพิ่งขึ้นยังบ่กรอบหรอก
เยอะ
หาน้อยนึง
เยอะเยอะเยอะ
ต้องมันเย็นอยู่
มันเย็นซะก่อน
เยอะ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 
เออเอาไปมันก็เย็นดอก
เยอะ เยอะเยอะ
เย็นจั่งใดใส่ในถุงแล้วมันก็เป็นไอ
เหรอ
บ่รู้เรื่องเลยเป็นพ่อค้าบ่รู้เรื่องเลย
เหรอผม
เหรอ
นี่
เหรอผม นี่ยังไง
ใช่พี่จ๋าเห็นน้ำเต้าหู้อยู่ไส
นี่ทางนี่ ขี่ออกไปเห็นอยู่
ข้อยเห็นแต่รถจอดเห็นว่า
บ่เห็นอยู่ข้างทางอยู่พอชิตะ นี่อยู่ข้างนี่ล่ะ
เห็นว่าอำเภอนี้เขาฝากฝากไว้กับเซเว่นเห็นไหม มันอยู่เห็นในเต็มเซเว่น
บ่มันต้องมีผักแนวขายล่ะเราออกมาแต่เช้าโพด
ก็ยังว่ามันเป็นตลาดสวย
เอา
ถามลง
เพิ่นต้องมีผักมีหยังขาย มีอยู่บ่จ้ะแถวนี้
ยังบ่มีขาย
มีผักมีหยังขายบ่
มีครับวันนี้ตลาดเปิดตั้งแต่เช้า
นั่น
น่ะ
เข้าไป
นั่น
พอชิตาเนี่ยเรามาก่อนมัน
ใน
แต่เขาขายสาย
เป็นจังซั่น พ่อแม่ดอก
ตี 5บ่มีผู้ใดอยู่มีแต่แมว
พ่อก็ไปนั่งหาเขาเจ้าก็ได้ตัว
เอาไปตอนนี้เดี๋ยวเบิ่ง
บ่เราสิซื้อมาใส่แค่นั้นเราถ้าเอาในรถอันนี้ก็ได้เราบ่ได้ซื้อหลาย
บ่เดี๋ยวแวะไปอยู่แล้วข้อยไปหาเสือ ไปจับเสือ
ว่าเป็นตาย้านแท้
จับเสือมือเปล่า
เสือร้องไห้
เอาหมู โอ โอโอโอ โอโอโอ โอโอโอ
เอาข้าวเหนียวนำครับ8ห่อ
9 บาท
เอามานี่ครับเดี๋ยวผมถือ
อืมค่ะ
ไป ไปกันต่อ
แต่ว่าแบตมันหมด
โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แบตเบิดวะ
ไปกันต่อครับ ตามหาอย่างอีก
อยากรู้ว่าตลาดมีบ่มันบ่ ไปต้องพาลูกพี่ ไปให้เห็นกับตา
ตลาด หนองหงส์
โอ้
อันนี้ก็เป็น
อุ้ยบ่ได้ใส่บาทเนี่ย
ลูก
ใส่3 บาทก็ได้
บ่ใส่บาทได้บ่
เดี๋ยวพากันย่างเพื่อ
อย่างมันก็เซลฟี่
นี่เด้น้ำเต้าหู้อยู่หม่องผ่าน
ค่ะ
เออเดี๋ยวพาเสื้ออะไร
โอ้ยจิตานี่อยู่เลยบาท
ใช้ตลาดจะใส่นี่เด้ตลาด
โอ้
ตลาดสดหนองหงส์
ไปดูกัน
ตลาดมีอยู่ยังว่าบ่มีตลาดอยู่
โอ
เออ้มีตลาดอ่ะ
มีอยู่เพิ่นตั้งสาย
เออ
ถามพอชิตานี่เพิ่นคนพื้นที่บุรีรัมย์
แม่ ตั้งแล้ว
มันเป็นหยังมันคือไอมาอีกวะ
นี่เด้เนื้องัวพอชิตา
โอ้
อืม
โอ้โอ้โอ้
ซื้อไปแล้วรอบหนึงเท่าอีกวะ
ใช้อะไร
ซื้อคนละร้าน
คนละล้านเนาะ
อันนี้ของแท้อยู่
นี่เสือเต็มอยู่
บ่เห็นเสือครับ
บ่มีดอก
เนื้อเย็นอันนี้เนื้อเย็น
ตลาดตั้งแล้ว แล้วบ้านตั้ง
ก็เพิ่งตั้งเมื่อกี้พ่อมาอย่างงั้นพ่อก็ได้ผักไปแล้วตัว
เมื่อกี้พอสิตาก็มาซื้อเนื้ออยู่นี่นะ
พ่อชีตาตัว
บ่ได้ตัว
แม่นอีหลีนี่เขากำลังมานี่เขาบ่ตั้งแต่เช้า
ไอ้สั้นคอยกระมาคอยก็ซื้อผักไปแล้วตัว
พ่อชีตาตัว
พอสิตาเพิ่นเป็นคนพื้นที่บุรีรัมย์เพิ่นฮู้เนาะ
นั่นน่ะมองวิธีเขายกเลิกอยู่นั่น
ตอนฝนตก
ตั้งแล้วแล้วยกเลิก
ตอนที่เฮาบ่ได้มานำนะ
ยกเลิกแล้วเขาให้ไปตั้งหม้องอื่น
ที่ครับศรีสะเกษนะ
กลับเลยยกเลิกคือยกเลิกเลยไปตลาดอ่ะ
มา
ไป
คุณตัวนอกเสียมาอ้าจังก็กี่
หนูเอาอะไรหนูก็วางไว้
โอ้โอ้โอ้
โอ้ย แผลตัวนี้บ่หูเรื่องเลยแผลตัวนี้ โอ้ยเอก ยังคือว่างสิ
มันหลุดถุงซื่อ
โอ้
ๆอ่ะปิดประตูรถไว้ ตลาดสดเทศบาลหนองหงส์
ผ้าอันนี้แม่ไม่ยอมตลาด
ถุงละ20เลือกเลย
ถามเพื่อนว่าเขาตั้งจากโมงว่าตั้งร้านจากโมง
ตี 5ค่ะ
พอสิตายได้แล้วบ่ผัก นี่ดิ
ทุกมือค่ะ
ตัวนี้เอาบ่
ข่อยว่าตี 5เพิ่นบ่ทันได้เปิ
ครับตีหามาเลย
ด
เปิดร้าน
อันนี้เอาแล้วบ่
อันนี้ไปกินเนี่ย
นี่
เลือกเลยค่ะ
อะไรอีกวะ
คือบ่สีนี่พอสิตาสีนี้
20 บาทค่ะ
ตัวนั้นมันหอมขาว สีแดง
มื้อนี้อยู่สายเหตุ
อยู่
เสาเดียว
ตำบลหยัง
อันเดียวกันบ่ครับเนี่ย
ค่ะ
ยังน้องหงอ่ะ
เออเสาเดียว
ตำบลหยังก่อนพอสิตาเสาเดียวตำบลเสาเดียว
บ้าน
ไหน แม่นบ่ เบิ่งเบิ่งมาดีๆเนี่ยลูก โอ้เป็นคนจังซี่ติ มื้อนั้นไปเบิ่งไอ้
ครับ
วัดหยังก่อนนนเยี่ยว
ครับ
โอ้โหหลอกเพลงมาเคยเห็นหน้าครั้งแรกนี่ละ หลอกเพลงกันดีครับเลยเหรอ
ครับ
เออนี่ละ
แตงแตง
เพิ่นใส่หมวกใส่อันนี้เขาบ่มีคนจำบ่ได้บ่
งามอยู่ งามอยู่แหงแตงแหงงามหมอลำไอดอล
น้ำมันเลยล้างหนาอยู่จ้ะ
ไปเบิ่งนนเยี่ยวอยู่มื้อนั้น
ครับ
เออ
มื้อนี้มื้อแลงก็
บ่เบิ่งแล้วครับ
ครับครับ
มื้อนั้นดนตรีเรียนโอ้โหสุดยอดเลย
ขายยังไงเนี่ย
ฮัลโหล
งานจะผ่า
เดี๋ยวผมถ่ายให้ก็ได้ครับถ่าย เดี๋ยวผมถ่าย
บันเบิ้งมันจะแตนสูงเนาะก็ยังตัวใหญ่ใหญ่บันตัวหน่อยๆนึง
หนึ่งสองสาม
ครับขอบคุณครับ เบิ้งแน่ยังเขาก็ขึ้นหน่อยเนาะก็ขึ้นเวทีสูงๆเนี่ย
บ่จ้าพ่อโจเพิ่นน่าจะนอนอยู่หน้างานจ้ะ
20ค่ะ
ก็โจนอนอยู่
ยาว
อีหยังเกาะเสาเดียวอีหยังนี่ล่ะอีหยังเกาะ
บ้านไสงาม
ไปแล้วค่ะ
เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ฝากติดตามช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ สวัสดีครับ